สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูไทอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ในช่องพันภูไท Channel นะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บอันมะเขือพวงเนาะค่ะเนาะ มะเขือพวง ว่าสิไปกับแจ่วเนาะค่ะมื้อนี้ เมนูตอนแลงกับแจ่ว อันมะเขือก็ตาเป็นตาสะออนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ จะว่าต้นเดียวจะว่า อันงามๆอันนั้นน่ะนะคะ มะก็ดกดก เก็บบ่หวาดบ่ไหวกินตลอดเบิดปี กอเดียวนี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งมะแหม อยู่ทางหลังเรือนเนาะค่ะเนาะ แปะพุ่มเอาไป จะว่าง่ามันนั่นสองเอาไปอันอยู่ทางฟ้าหัวเนาะค่ะเนาะ จนได้ลงไปเก็บ อยู่ทางเตอเนาะค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องชมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหม สะออนขนาดค่ะ มีแต่หน่วยแบบใหญ่ๆเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ว่าสิมาปิ้งซะก่อนนะคะ ว่าสิเอาอันมาปิ้งซะก่อนแล้วจะไปกินกับแจ่วเนาะ มันจั่งหอม อันนี้ก็ง่าสูงขนาดนะคะ ว่าสิทานกิ่งออกมาผัดเสียดาย กำลังเป็นราก กำลังเป็นดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอันบ่ได้เอาลงมาเนาะค่ะ เบิ่งแหมพี่น้องสะออนขนาด เบิ่งแหมค่ะ หน่วยใหญ่ๆเลย อันนี้ก็บรรยากาศหลังเรือนเนาะค่ะเนาะ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ อืม หาเก็บเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ลงมาเก็บทางเตอ อันนี้ก็พาพี่น้องลงมันมาเก็บทั้งเตอฟ้าหัวฟ้านี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหม อันทั้งนี้ก็ดกขนาดเด้อฟ้านี่ก็ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย สิซิดง่าออกก็โอ้ยสะอ่อนเสียดายหั้นนะ บ่แม่นหยังดอก มันผัดยังเป็นหน่วยน้อยๆอยู่พะนะคะ อันนี้ก็เยอะแก่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้พอกับพอกินนะอันนี้ เบิ่งแหม พี่น้องเห็นอยู่บ่อันน้อยๆอะนะกำลังกำลังเป็นจูออกมา อันสะอ่อนขนาดไทยเก็บสิก็เด้อ ลางเทื่อก็จักละกินกับหยังนะคะ ส่วนมากก็มีแต่กับแจ่วนี่แหละเนาะ ลวกผักลวกหยังกินกับเนาะค่ะ แต่ว่าอันชอบส่วนตัวนี่ก็คืออันสาวผู้ไทยมักส่วนตัวนี่ก็คืออันมักอันปิ้งเนาะค่ะ เอามาปิ้งซะก่อนมันจั่งหอม จะกับแจ่วเนาะค่ะ เบิ่งแหมพี่น้องเบิ่งก่อมันแหม ก่อน้อยๆหนึ่งได้หั้น แต่ว่าหามาหาดกขนาด กินเบิดปีสี่ชาติก็บ่เบิด อืม นี่ค่ะ มันสูงเอายาก <laughs> อืม กรรไกรหูทางหนีบเอาเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแม่พี่น้อง อืม เอาพอละ เก็บมาหลายมาปานละเหี่ยวเนาะค่ะ เอาซ้ำพอกิน เอาซ้ำพอกินพออิ่มนี่ละเซาเนาะค่ะเนาะ อัน อันนั้นละเอาไว้ให้มันเยอะซะก่อน เอาพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย